ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมทางภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยช่วงนี้จะเป็นการพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคเหนือโดย โดย โดยเฉพาะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับช่วงนี้จะมาพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคเหนือ โดยตรงเลยนะครับผม เรามาติดตามกันได้เลยครับผม ลักษณะอากาศทั่วไปของภาคเหนือวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือมีอากาศเย็นลง กับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เย็น เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงนะครับผม สำหรับทางภาคเหนือได้แยกออกเป็นบทสรุปทางภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนล่าง และก็ภาคเหนือพยากรณ์อากาศประจำวันเป็นรายจังหวัดทั้ง สิบห้า จังหวัดนะครับพ่อแม่พี่น้อง ภาคเหนือตอนบนคาดว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ส่วนทางภาคเหนือตอนล่างนั้นคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามแผนที่แสดงปริมาณฝนของทางภาคเหนือเมื่อวานนี้นะครับผม พบว่าปริมาณสูงสุดวัดได้ที่ สี่จุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่กตอ ดอยอ่างขางนะครับผม โครงการหลวงดอยอ่างขางครับ อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ สี่จุดศูนย์ มิลลิเมตร นะครับผม ฝนเมื่อวานที่ดูตามแผนที่ก็ตกบริเวณเล็กน้อยอยู่บริเวณ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา จังหวัดน่านนะครับผม ส่วนจังหวัดอื่นนั้นไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานนี้ เรามาติดตามการรายงานสภาพอากาศบนยอดดอยกันครับผม ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดที่ สิบสี่จุดศูนย์ องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ แปดจุดสอง องศาเซลเซียส กิ่วแม่ปาน ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดที่ สิบสี่จุดศูนย์ องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ สิบจุดศูนย์ องศาเซลเซียส สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ องศาเซลเซียส เมื่อวานมีฝนประมาณ สามจุดสาม มิลลิเมตรนะครับผม พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบจุดศูนย์ องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ สิบจุดสาม องศาเซลเซียสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดของทางภาคเหนือ โดยต่ำสุดอยู่ที่ แปดจุดสอง องศาเซลเซียส บนยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม โดยเฉลี่ยอุณหภูมิของทางภาคเหนือเมื่อวานนี้ก็จะอยู่ในช่วงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับผม อยู่ในช่วงนี้สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดสำหรับทางภาคเหนือโดยเฉลี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนอุณหภูมิสูงสุดของทางภาคเหนือเมื่อวานวัดได้ที่ สามสิบสามจุดสอง องศาเซลเซียส อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผม โดยอุณหภูมิเฉลี่ยของทางภาคเหนือโดยทั่วไปก็พบว่าอยู่ในช่วงระหว่าง ยี่สิบแปด จนถึง สามสิบสาม สามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาดูติดตามการพยากรณ์อากาศรายวันของทางภาคเหนือทั้ง สิบห้า จังหวัดรายละเอียดระดับอำเภอกันครับผม สำหรับวันนี้จะเป็นคำขวัญของจังหวัดเชียงรายนะครับพ่อแม่พี่น้อง เหนือสุดในสยาม ชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุงนะครับผม พยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ อากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดแม่ฮ่องสอนวันนี้ไม่มีฝนนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบ ต่ำสุดคาดว่าอยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามลักษณะอากาศประจำวันของจังหวัดเชียงรายกันครับผม ศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พบว่าลักษณะอากาศทั่วไป พบว่ามีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส และก็ทางจังหวัดเชียงรายทั่วทั้งจังหวัดทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับผมเรามาดูลักษณะอากาศของทางจังหวัดเชียงใหม่กันครับผมศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสสำหรับจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ทั่วทั้งจังหวัดทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ หก องศาเซลเซียสนะครับผมน่าจะเป็นยอดดอยอินทนนท์นะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำพูนกันครับศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนลักษณะอากาศทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส และก็จังหวัดลำพูนวันนี้ทั่วทั้งจังหวัดทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปางกันครับพ่อแม่พี่น้องศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนสำหรับจังหวัดลำปางลักษณะอากาศโดยทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สามสิบสอง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับผมทั่วทั้งทั่วทั้งจังหวัดลำปางทุกอำเภอวันนี้ก็ไม่มีฝนเหมือนกันครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่นะครับผมศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนลักษณะอากาศทั่วไปของจังหวัดแพร่วันนี้คาดการคาดการณ์ว่าอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดแพร่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่านกันครับศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสจังหวัดน่านก็เช่นกันครับทั่วทั้งจังหวัดทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบ ถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบ องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพะเยาศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ลักษณะอากาศคาดการณ์ว่าจะเย็นในตอนเช้า และก็อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดพะเยา คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดตากกันครับพ่อแม่พี่น้อง วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ลักษณะอากาศโดยทั่วไป คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับผม ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดตาก คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้อุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ที่ สามสิบเอ็ด ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์ ศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน โดยพบว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส และก็ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรกันครับผม ศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พบว่าอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส และก็ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้ไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส คาดการณ์ว่าจะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่อยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียสครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตร ศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ลักษณะอากาศโดยทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส แล้วก็ทุกอำเภอของจังหวัดพิจิตรทั่วทั้งจังหวัดไม่มีฝนนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์กันครับผม ศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ทุกอำเภอ ทั่วทั้งจังหวัดอุตรดิตถ์ คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัยกันครับพ่อแม่พี่น้อง ศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียส และก็จังหวัดสุโขทัย ทั่วทั้งจังหวัดทุกอำเภอ คาดการณ์ว่าวันนี้จะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกกันครับผม ศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ลักษณะอากาศโดยทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสทุกอำเภอของจังหวัดพิษณุโลกทั่วทั้งจังหวัดไม่มีฝนนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยภาพรวมของภาคเหนือวันนี้ทั่วทั้งภาคไม่มีฝนนะครับผม ทั้งภาคเหนือตอนบนและภาคเหนือตอนล่าง ส่วนอากาศนั้นก็ค่อนข้างเย็นครับผม อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับผม ก็เป็นผลดีนะครับสำหรับใครที่จะไปเที่ยวทางภาคเหนือในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ก็ไปโต้ลมหนาวกันครับผม ไปสนับสนุนกิจในท้องถิ่นกันครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับการพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคเหนือวันนี้โดยอาศัยข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนั้นก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์และทีมงานขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับผม